ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว ข่าวปลอมอย่าหลงเชื่อ อนุมัติเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม แล้ว การแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตยังคงเป็นประเด็นในโลกออนไลน์ ด้านกลุ่มสารนิเทศการคลังกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าวว่า ขณะนี้ยังไม่มีการประกาศนโยบาย หรือรายละเอียดอย่างเป็นทางการ เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวจากทางรัฐบาล ประกอบกับลักษณะเนื้อหาข่าว และแหล่งข่าวในสื่อออนไลน์ข้างต้นไม่มีความน่าเชื่อถือ จึงขอเตือนประชาชนโปรดอย่าหลงเชื่อ อ่านข่าวให้ถี่ถ้วนก่อนส่งต่อให้คนใกล้ตัว ตรวจสอบโดยกลุ่มสารนิเทศการคลังกระทรวงการคลัง